You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์สวัสดีครับพี่พิก
ครับเอา Lady First แล้วกันนะ
สวัสดี ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะพี่
เดี๋ยว <laughs> โอเคก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวผม แชร์กับนักลงทุนก่อนนะครับก็คือ ล่าสุดนะครับทางบริษัท GULF Energy นะครับได้มีการ แจ้งตลาดนะครับทำ conditional voluntary tender offer เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะครับก็คือทาง GULF นะครับแจ้งตลาดนะครับทำ tender นะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่เพื่อการเพิกถอนนะอันนี้เขาแจ้งมานะครับโดยจะซื้อ InTouch เนี่ยราคาเขาทำไว้65 บาท นะครับส่วนจะซื้อ Advance เนี่ยที่ราคา 122.86 แต่เราไม่เห็นไทยคมนะครับคนก็เลยงงๆว่าเฮ้ยมันดีลมันแปลกๆหรือเปล่าซึ่งซื้อ InTouch สูงกว่ากระดานแต่ซื้อ Advance ต่ำกว่ากระดานนะครับรอบนี้เราจะมีมุมมองความเห็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถามฝั่งผู้ซื้อก่อนนะครับพี่พิกครับ GULF Energy รอบนี้จากเดิมที่เพิ่มทุนมาระดับ 30,000 ล้านและคาดว่าจะเอาเงินไปลงทุนในโรงไฟฟ้า ยุโรปกับเวียดนามนะครับแต่ปรากฏว่ามาซื้อ InTouch ไปแล้ว 20% แล้วก็กำลังจะซื้อเพิ่มทั้งแม่และลูกเลยนะครับ GULF รอบนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่พิก
คือต้องบอกว่าอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเรากำลังคาดหมายว่าทาง GULF เนี่ยน่าจะเอาเงินจากการเพิ่มทุนไป ลงในส่วนของตัวโครงการในต่างประเทศนะ ซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยเดิมเคยมีการพูดถึงโครงการใหญ่ๆในเวียดนาม
ครับ
แล้วก็โครงการในลาวด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยยังอยู่ on process อยู่ ไทม์ไลน์อาจจะมีการเลื่อนไปบ้างนะคะ ปัจจุบันก็มีการปรับกลับมาลงทุนในส่วนของตัว GULF ลงทุนในส่วนของตัว InTouch นะคะ แล้วก็ จากสิ้นปี 2020 เนี่ยช่วงกลางปีเนี่ยทยอยเข้าซื้อ แล้วก็มีการ เพิ่มในแง่ของตัวสัดส่วนการลงทุนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยในแง่ของตัว GULF Recap ให้นิดนึงถือในส่วนของตัว InTouch อยู่ที่ 18.9% นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวการประกาศตัว Tender รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าprocess เนี่ยก็คือจะต้องขอในแง่ของตัวมติผู้ถือหุ้นนะคะให้ approve 3 ใน 4 นะคะ วันที่เขาจะ ประชุมในแง่ของตัวผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณช่วงปลายเดือนของเดือน วันที่ 25 เดือน June นะคะ ก็อันนี้อาจจะต้องรอในแง่ของ ไทม์ไลน์ให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยของทาง GULF เนี่ย approve ก่อนถึงจะทำในแง่ของตัว Tender Offer ได้นะคะ ทีนี้ในแง่ของการทำ Tender Offer เนี่ยมันมี concern ในแง่ของผู้ถือหุ้น GULF นิดนึง เพราะว่าจากปัจจุบันเนี่ยถืออยู่ประมาณ 18.9% เนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นไปถึง 100% เนี่ยเราจะต้องใช้เงินประมาณ 160,000 ล้านนะคะ แต่ถ้าดูในแง่ของตัว Net DE ของตัว GULF ปัจจุบันนี้เนี่ยณสิ้นปี 2021 เนี่ยเรามองไว้อยู่ประมาณ 2 เท่ากว่าๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัว Headroom ของเขาเนี่ยมันจะมีสามารถขยับขึ้นไปถึงตัว Covenant ที่ 3.5 เท่าเนี่ยมันจะมี Headroom อยู่แค่อีกประมาณ 110,000 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ดูแล้วก็ ถ้าจะ Tender จริงๆถือซื้อขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเรายังมองว่ามันมีความ น่าจะกังวลในเรื่องของตัว Balance Sheet สำหรับตัวฝั่ง GULF นะคะ ถ้าเทียบเคียงการซื้อในแง่ของการลงทุนตัว InTouch เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น Telecommunication ถ้าเทียบกับตัวธุรกิจที่เป็น Utility เดิมเนี่ยการที่ไปลงทุนในแง่ของ กลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็นโครงการที่เป็น Develop เนี่ยเรามองว่าถ้าเทียบเคียงแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่เราก็มองว่าผลตอบแทนในเชิงของการลงทุนพวกโครงการ Greenfield ต่างๆเนี่ยปกติมันจะค่อนข้างสูง กว่าแล้วก็ในแง่ของ
ครับ
ตัว Secure ในแง่ของตัว Earning เนี่ย ความการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะดูแล้วไม่ได้เยอะมากเท่ากับการเข้ามาลงในส่วนของกลุ่ม Telco นะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเรามองว่าในดีลการประกาศดีลนี้เนี่ยเรายังมีความกังวลในแง่ของ
อืม
การเรื่องฐานทุนของตัวกลุ่ม GULF นะคะแล้วก็ ความไม่แน่นอนในแง่ของตัว potential ที่อาจจะเป็นตัว contribution เข้ามาในอนาคตสำหรับการซื้อในรอบนี้ค่ะ
อืมโอเคนะครับเดี๋ยวผมกลับมาถามฝั่งพี่พิกใหม่นะครับก็คือสรุปสั้นๆง่ายๆก่อนเลยคือซื้อจากตอนนี้ถืออยู่ 19% ขึ้นไปเป็น 50% เนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ต้องเพิ่มทุน แต่ถ้าแตะ 50% ขึ้นไปรวมถึงตัว Advance ด้วยเนี่ยอันนี้เกรงว่าตัว DE มันจะเพิ่มจาก 2.1 ไปเป็น 3.5 แล้วอาจจะไม่พอนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกันถึงเรื่อง Synergy อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเรื่องของฐานทุนก่อนก็คือถ้าซื้อทั้งหมด GULF ก็ต้องเรียกได้ว่ามีโอกาสในการเรียกได้ว่าต้องระดมทุนใหม่นะครับอ่ะมาในฝั่งของตัว Telco บ้างครับพี่พิสุทธิ์เกิดอะไรขึ้นครับอินกับ Advance ครับพี่
ครับผมก็ ผมก็ประหลาดใจกับดีลนี้เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับที่คุณทิพย์พูดนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะแบบจริงๆก็เคยท้าทายเขาไว้เหมือนกันในรายการถ้าคุณบอมจำได้นะครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะกล้าทำนะครับแต่ว่า
ครับ
แต่แน่นอนโดยหลักการแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มีการเทคโอเวอร์เนี่ยคนถูกซื้อจะดีกว่าคนซื้อ ถูกไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าราคาที่เสนอซื้อสูงกว่าราคาตลาด
ครับ
นะซึ่งรอบนี้ราคาตลาดอยู่58บาทราคาเสนอซื้ออยู่65บาทถามว่า65บาท
อืม
ถือว่าแพงไหมคำตอบก็คือก็ไม่ได้แพงเพราะว่าจริงๆInTouch เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยขึ้นไปแบบ 80-90 บาทมาแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย65บาทถ้าดูเทียบกับราคาตลาดถือว่าพอได้แต่ว่าถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
นักลงทุนที่เป็นแฟนประจำหุ้น InTouch ก็อาจจะมีต้นทุนที่แพงกว่านี้ นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะมีคนที่มีต้นทุนแพงเยอะหรือว่าคนที่มีต้นทุนถูกเยอะนะครับก็อาจจะเป็นตัวกำหนดว่า Tender Offer รอบนี้จะได้ไปเยอะมากน้อยขนาดไหน นะครับดังนั้นอันที่หนึ่งก็คือแน่นอนคนถูกซื้อจะดี นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าราคาซื้อเสนอซื้อสูงกว่าราคาตลาด
ครับ
นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะวิ่งขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยก็เทส65แน่นอนถ้าไม่มีสูงกว่าอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองสิ่งที่ผม มานั่งคิดต่อเนี่ยก็คือ ไอ้เรื่อง funding เนี่ยของ GULF เนี่ยผมไม่ค่อยกังวลนะครับเพราะว่าเขาซื้อของที่มันมี market value นะครับเขาก็คงจะทำ
อืม
financing นู่นนี่นั่นได้นะครับแต่คำถามคือตอนที่ GULF เนี่ยหลังจากซื้อไปเนี่ยต้อง deleverage โดยท่าไม้ตายของการซื้อเนี่ยคือซื้อก่อนที่ซื้อไป ก็ต้องหาทาง deleverage นะครับก็คือลดหนี้ลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ คำถามคือมันมีกี่ท่าหรือมันมีกี่ทางที่เขาจะสามารถ deleverage ได้เร็ว นะครับแน่นอนทางปกติก็คือปล่อยให้InTouch จ่ายเงินปันผลมาให้ทุกปีทุกปีปีหนึ่ง2 บาทกว่า2 บาทกว่านะครับอันนี้ต้องใช้เวลาก็ถ้าเอา65หารประมาณ3 บาทก็ใช้เวลา20 ปีนะ กว่าจะ คืนทุนนะครับแต่แล้วก็ถามต่อไปว่ามีวิธีการเร็วกว่านั้นไหมนะครับวิธีการที่1ก็คือให้ Advance เพิ่ม Payout นะตอนนี้ Advance เนี่ย Payout อยู่ที่ 75% นะเพิ่มไป 100% เกิน 100% ไปเลยให้กู้มาจ่ายเลยได้ไหมคำตอบก็คือก็ได้
อืม
นะไม่ได้มีใครห้ามแต่ว่าแน่นอน Advance เองก็ต้องรักษาระดับของ Credit Rating เหมือนกันนะครับล่าสุด Advance ก็เตรียมที่จะออกหุ้นกู้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะที่ผมได้ยินข่าวมานะครับไม่ได้แต่เหมือนกันว่าเกี่ยวกับดีลนี้หรือเปล่า นะครับ ก็อันนี้ก็ต้องดูว่ามันจะไม่ต้องไม่กระทบกระเทือนกับตัว Rating credit rating ของบริษัทนะดังนั้นกู้มาจ่ายไปได้แต่ผมต้องใช้เวลาคำนวณนิดนึงว่ามันมี room ที่จะกู้มาจ่ายเยอะขนาดไหนนะครับหรือจะลด CAPEX นะครับแทนที่เอาเงินไปลง CAPEX เอาเงินมาจ่ายปันผลดีไหม นะครับกู้ด้วยแล้วลด CAPEX ด้วยอันนี้ก็จะเป็นทางออกในการ deleverage ที่2ถามว่าอันนี้จะได้เร็วมากไหมก็คงได้เร็วขึ้นกว่าทางแรกแต่คงไม่ได้เยอะ นะครับเพราะว่าต้อง balance กันทั้งสองขา
อืม
ทางสุดท้ายนะครับก็คือท่าพิสดารหรือท่ายากนะครับ ก็คือ Advance เนี่ยมีเสามือถืออยู่เยอะนะครับที่สามารถเอามา monetize ได้นะครับนึกง่ายเหมือนที่ True ทำนะครับ True ก็เอาเสาเนี่ยมาขายเข้ากองนะครับทางออกของการเอาเสาเนี่ยมาทำ monetization เนี่ยก็คือจะขายเข้ากองเหมือนที่ True ก็ได้นะครับก็คือตั้งกองขึ้นมานะครับแล้วก็ขายนะหรือ ไปขายให้กับพวก Tower Co นะครับที่เราก็เคยพูดกันมาโดยตลอดว่ามันมี Tower Co ที่เข้ามาในตลาดเราจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะทำ transaction กำลังรออะไรบางอย่างอยู่อย่างเช่น e.co นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันที่สามารถ monetize ได้เร็วนะครับผมเคยคำนวณคร่าวๆนะครับว่า Advance เนี่ยผมเดาว่าน่าจะมีเสาอยู่ประมาณสัก 30,000 ถึง 40,000 ต้นอันนี้พูดถึงเสาที่อยู่นอกอาคาร ที่เป็น pole ไม่เอาพวกที่อยู่เป็น
ครับ
small cell ที่อยู่ในตึกนะอันนั้นอย่าไปนับมันนะครับไอเสาที่อยู่พวกนี้น่าจะมีสัก 30,000 ถึง 40,000 ต้นนะครับราคาขายนะครับในตลาดเนี่ยล่าสุดมันมีดีลที่อินโดนะครับมีการที่ telco ที่อินโดขายเสาเข้า Tower Co เนี่ยราคาแปลงจากเงินรูเปียมาเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่ประมาณสัก4ล้านบาท คิดกลมๆนะครับก็4ล้านคูณ
อืม
30,000นะครับก็ได้ประมาณ 120,000นะครับแล้วก็รวมเช่ากลับนิดหน่อยนะครับอาจจะเซก็ได้เงินกลับขึ้นมาประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกันสัก 60,000 ล้าน 70,000 ล้าน นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็ Advance ก็มาจ่ายเงินปันผล รวดเดียวเลยให้ InTouch InTouch จ่ายให้กับ GULF อันนี้ leverage ของ GULF เนี่ยก็จะหายไป นะครับอย่างน้อย ผมว่าเกินครึ่ง นะครับแต่อันนี้อย่างต้องเรียนอย่างนี้นะครับมันเป็นจินตนาการของเราเอง
ครับ
นะครับว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเรามีทางเลือกอะไรในการที่จะ deleverage นะครับหลังจากที่ทำการซื้อครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อืมพี่พิสุทธิ์ครับอย่างนี้ถามนิดนึงครับว่า หนึ่งเลยคือเดี๋ยวผมจะลงมาที่กลยุทธ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแคปเวลานิดนึงนะครับ อย่างนี้คือพี่พิสุทธิ์มองว่าการซื้อครั้งนี้ทั้งคู่ยอมรับเหมือนกันครับพี่พิสุทธิ์กับพี่พิกแล้วตัวผมเองด้วยว่าหนึ่งเลยคือเซอร์ไพรส์นะครับว่าเอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับแล้วลงมาที่ปัจจัยพื้นฐานพี่พิสุทธิ์มองว่าการซื้อครั้งนี้อาจจะตามมาด้วยการ deleverage ลงนะครับซึ่งเดี๋ยว เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลงมาที่ผู้ถือหุ้นก่อนนะครับอ่ะผมถามพี่พิสุทธิ์ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถามพี่พิกต่อ คนที่มีหุ้นอยู่นะครับซึ่งเยอะมากแน่นอนอยู่แล้ว InTouch กับ Advance การเข้ามาของ GULF รอบนี้ระยะสั้นก่อนเราเอายังไงแล้วก็คาดหวัง Synergy อะไรได้บ้างครับ
ครับผม ก็อันที่หนึ่งขอเรียนนิดนึงที่เขาจะซื้อทั้ง InTouch และ Advance เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้อยากซื้อ Advance นะครับ ที่เขาจำเป็นต้องซื้อ Advance เพราะมันเข้ากฎ นะครับเป็น Chain Principle นะครับ ถ้าเขาซื้อ InTouch เกิน 50% เขาต้อง trigger ในการซื้อ Advance ด้วยนะครับถ้าดูราคาที่ดูราคา
อืม
indicator ที่เขาเสนอซื้อ Advance ที่122 บาทนิดๆเนี่ยกว่าๆเนี่ย แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้อยากจะซื้อ Advance นะซึ่งก็ make sense นะครับเพราะว่าถ้าเขาซื้อ
ครับ
InTouch ได้เยอะเขาก็สามารถเขาก็ซื้อ control นะครับหรืออำนาจควบคุมของ Advance ได้ที่ราคาที่ถูกกว่า ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องมาซื้อตรงกับที่
ครับ
Advance นะครับได้
อืม
สามารถบังคับ Advance จ่ายเงินปันผลได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยนี่คือถ้า มาตรฐานนะครับถ้าใครอยู่ในตลาดนานพอเนี่ยก็จะจำได้ก็คือตอนที่ กลุ่มชินวัตรเนี่ยขายให้เทมาเซกก็ทำเหมือนกันนะครับแต่อันที่ น่าคิดนะครับ ก็คือทำไมเขาถึง จะไม่ tender ไทยคมคือเขาขอกลต.นะครับในการที่จะขอ waive ที่จะต้องทำ tender ไทยคมด้วยทั้งที่ ถ้าต้อง tender ไทยคมเนี่ยจึงใช้เงินนิดเดียวเองนะครับอีกแค่ประมาณหมื่นไม่เกิน 15,000 ล้านก็สามารถซื้อหุ้นไทยคมขึ้นมาได้นะจริงๆหมื่นล้านเนี่ยก็ซื้อได้แล้วนะครับคำถามคือทำไมถึงไม่ tender ไทยคมอันนี้ก็เป็นที่ผมยังไม่ทราบนะก็ไม่อยากจะมองไปในหน้าลบซะทีเดียวนะครับในแง่ของความตั้งใจนะครับแต่ว่าแน่นอนผมว่าก็มี คนที่มองทางด้านบวกและด้านลบว่าเฮ้ยถ้า GULF มาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch ก็อาจจะทำให้ไทยคมเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้เช่นกันอันนี้เราก็เชื่อเช่นนั้นนะประเด็นสุดท้ายนะครับที่คุณบอมถามก็คือถ้าผมมีหุ้น InTouch กับ Advance ผมทำยังไงนะครับ ผมเป็นคนมองโลกในแง่บวกนะครับผมมองว่า ถ้าราคาหุ้นนะครับไม่เกิน65บาทสำหรับ InTouch นะครับก็ไม่ต้องขาย นะก็คือถ้าเกิน65บาทไปให้ขาย นะครับถ้าไม่อยากจะรอว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีความไม่แน่นอนเพราะอย่าลืมว่าดีลนี้มันยังไม่ 100% นะครับหนึ่งต้องผ่าน
อ่า
สิ่งที่กลต. approve ก่อนนะครับว่าไม่ต้อง tender ไทยคมนะครับ สองก็ต้องผ่าน EGM ของ GULF ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง2อันนี้เนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนถึงแม้ว่าผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะล็อก profit ก่อนนะครับแล้วมีต้นทุนของ InTouch ราคาถูกๆนะผมว่า65บาทขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ในวิสัยนะครับที่จะ ขายทำกำไรได้นะครับส่วน Advance เองเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าถ้าตลาดไม่ได้คิดแบบที่ผมคิดหรือว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันเพ้อฝันเกินไปว่าเขาจะ monetize เสาแล้วก็เอาเงินมาจ่าย dividend เนี่ยจริงๆหุ้น Advance ระยะกลางระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเหตุผลก็คือว่า ถ้าเราคิดดูมันคือการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับจาก Singtel นะครับซึ่งมีความชำนาญการในการทำตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง region นะครับมาเป็น GULF นะครับซึ่งไม่เคยทำธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่เลยนะครับ แน่นอนว่า ความสามารถในการทำตลาดอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแน่นอนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนของผู้บริหารด้วยซ้ำ นะครับแน่นอนว่าการ ซื้ออุปกรณ์โครงข่าย จากเดิมที่ซื้อในสเกลของ Singtel เปลี่ยนมาเป็นซื้อในสเกลของ GULF นะครับต้องแพงขึ้น นะครับจาก vendor นะครับแน่นอนนะครับอันนี้ก็ทำให้ความไม่แน่นอนนะครับในอนาคตของ Advance เนี่ยหรือในแง่ของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเป็นที่ต้องสงสัยผมใช้คำว่าเป็นที่ต้องสงสัยนะครับไม่ได้บอกว่าจะไม่ดีแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องรอดูนโยบายรอดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับดังนั้นในระยะสั้นผมคิดว่าคนที่ไปหุ้น InTouch ก็ต้องถือว่าถูกหวยแล้วกันนะครับก็น่าจะมีกำไรแล้วก็น่าจะขายได้ราคาค่อนข้างดีนะครับส่วนหุ้น Advance เนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นตามนะแต่อาจจะไม่ร้อนแรงเท่า InTouch อันนี้ผมเดายกเว้นตลาดจะเชื่ออย่างที่ผมคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวมันต้องเอาเสาทั้งหมดไปขายเข้ากองหรือว่าไปขายให้ Tower Co แล้วจะต้องจ่ายเงินปันผลบึ้มบึ้มอันนี้ก็จะวิ่งกันกระฉูดเลยนะครับ
ครับก็อย่างนี้คือ เรามองคล้ายๆกันนะครับว่าก็เป็นตัว InTouch นะครับที่สุดถามนิดนึงครับแล้ววนกลับมาว่าแล้ว Advance นะครับพี่ถ้าวันนี้แบบถ้าดูจากราคามันก็โอเคยอมรับว่าไอ้ฝั่งของการซื้อขึ้นเนี่ยราคาในกระดานมันก็จะขึ้นตามไปถูกไหมครับแต่อย่าง Advance เนี่ยมันซื้อต่ำกว่ากระดานค่อนข้างเยอะเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าวันนี้ราคาหุ้น Advance มันจะ reaction ยังไงแล้วเรามีคำแนะนำยังไงดีครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าหุ้น Advance ก็น่าจะขึ้นตามนะครับ ไอ้ราคา122 บาท80 something เนี่ยผมว่ามันเป็นที่รู้กันว่ามันเป็นราคา just ที่จะทำให้มันทำตามกฎนะครับไม่ได้มีนัยยะว่าเฮ้ย GULF มองว่า value ของ Advance อยู่ที่122 บาทไม่ใช่นะครับผมคิดว่าการตีความอย่างนั้นคือผิดนะครับคือ
ครับ
ถ้ามองในแง่ของการมีทรัพยากรที่จำกัดเนี่ยทำไมต้องซื้อ Advance ทั้งที่ซื้อ InTouch ที่ราคาถูกกว่าแล้วก็สามารถมี Advance ได้เหมือนกัน นะครับผมมองในมุมนั้นมากกว่าดังนั้นถ้าเราจะมองถ้าหุ้น Advance ลงและหุ้น InTouch ขึ้นเกิน 65 ผมแนะนำให้ขาย InTouch สวิตช์กลับมา Advance
อืมชัดเจน
นึกออกไหมครับ เพราะหุ้น InTouch เนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยเท่าที่เราเห็นในอดีตเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะแต่ว่าเราเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นตามนั้นนะครับคือหุ้น InTouch น่าจะเปิดขึ้นไป 65 อย่างน้อยหรือเกินกว่านั้นนะถ้าใครมีนะครับก็ พิจารณาเอาว่าจะถือรอหรือว่าจะขายนะครับแล้วถ้าหุ้น
ครับ
Advance ดันลง นะครับผมว่ายิ่งดีก็คือเราน่าจะใช้ตรงนี้เป็นจังหวะในการขาย InTouch ที่ราคาเกิน 65 แล้วสวิตช์กลับเข้ามาซื้อ Advance ที่ราคาต่ำกว่าราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผม
โอเคชัดเจนมากครับพี่พิกครับทิ้งท้ายนิดนึงครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือพี่พิกคิดว่าใครที่ถือโรงไฟฟ้า GULF อยู่เนี่ยมันจะต้องมีการสวิชออกไปก่อนไหมครับแล้วก็ถ้าสวิชเนี่ยพี่พิกเลือกตัวไหนครับ พี่พิกไม่อยู่แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็อย่างนี้แล้วกันคือต้องบอกว่าดีลนี้นะครับเรากล่าวโดยสรุปเลยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับไปที่ ICT ก่อนนะครับพี่พิสุทธิ์ก็มองว่าถ้าดูจากต้องดูราคาด้วยนะครับว่าเปิดเท่าไหร่นะครับถ้าเปิดโดดนะครับ InTouch อยู่ 65 บาทไม่ตามแล้วแล้วถ้า Advance ลงเนี่ยไปตามไปซื้อ Advance แทนนะครับส่วนพี่พิกครับพี่พิกมีมุมมองอย่างไรครับสำหรับ GULF ในรอบนี้ว่าถ้าจะสวิชไปตัวไหนดีครับ
สำหรับเรานะคะในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้ายังอยากจริงๆไม่ได้แนะนำว่าจะต้องรีบเข้ากลุ่มโรงไฟฟ้านะคะเพราะว่าปัจจัยภายนอกอาจจะไม่ได้สนับสนุนมากนักนะคะ เอาลุกในแง่ของอย่างราคาก๊าซเนี่ยก็ยังสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
พี่พิกหลุดไปแล้วนะครับไม่เป็นไรงั้นผมพูดแทนพี่พิกแล้วกันนะครับก็คือในฝั่งของกลยุทธ์นะครับอันนี้ผมพูดตาม paper นะครับเดี๋ยวติดตามได้นะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับถ้านับภาพรวมเนี่ยเรายังไม่ต้อง เร่งซื้อตัว กลุ่มโรงไฟฟ้ามากนักนะครับเพราะว่ามันยังเป็นขาของในฝั่งของตัว value play อยู่นะครับ utility ของเราเนี่ยอาจจะไปดูอีกทีนึงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงตรงนี้เนี่ยนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าเรายังคิดว่าน่าจะยัง underperform อยู่นะแต่ถามว่าถ้าใครมีกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับและอยากจะมีการ switch เนี่ยนะครับสำหรับตัว GULF Energy ที่อาจจะยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับแล้วก็เงินเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเดิมเนี่ยเราเอาเงินเพิ่มทุนเนี่ยไปใส่ในประมาณการบางส่วนของการที่เอาไปทำโรงไฟฟ้านะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกๆ1บาทที่เพิ่มทุนเข้ามาเวลาเอาไปทำในโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะให้ต่อ target price เนี่ยสูงกว่าที่เอาไปลงใน InTouch กับ Advance นะครับแล้วก็พี่พิกก็เลยมีการ ประเมินนะครับว่าถ้าจะ switch เนี่ยนะครับราชบุรีอาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่อาจจะมีการสวิชเข้าไปได้พี่พิกมีความเห็นเพิ่มเติมไหมครับ
ในแง่ของตัวราชบุรีที่เราแนะนำนะคะก็หลักๆมาจากในส่วนของอย่างที่เรียนนะคะมันเป็นโรงไฟฟ้าประเภทพวกกลุ่ม IPP เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในแง่ของพวกปัจจัยภายนอกอย่างราคาก๊าซเนี่ยจะน้อยกว่ารวมไปถึงกับว่าพอร์ตเขาเนี่ยมีในแง่ของตัวUSD Asset อยู่นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวระยะสั้นความเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากพวก FX loss เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าถ้าเทียบกับ Operator รายอื่นประมาณนี้ค่ะ
ครับได้ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์และพี่พิกมากครับ